ทุกคนครับคือผมเพิ่งรู้ว่าไอ้มีดที่ผมใช้ฆ่าคนน่ะ มันเป็นมีดในตำนาน มีดในตำนาน ซึ่งไม่มีใครเคยได้เลยเว้ยมีดในตำนานอ่ะ มีแต่ผมคนเดียวเท่านั้นแหละที่ได้มาเนี่ย ถ้าคนไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดูเลยมีดในตำนานของผมนะฆ่าไปประมาณสองร้อยศพอ่ะ โอ้เบาเสียงเบาเสียง นี่เลย นี่เลยไปทุกคน มีดไปที่มีดนะ นี่ นี่ ทุกคนเป็นไง ดูจำนวนค่าของมีดผมที ซึ่งถ้าใครไม่เชื่ออีกนะฮะ ไอ้มีดธรรมดานั้นก็คือมีดในตำนานนั่นแหละ เดี๋ยวพาไปดู มันจะแบบแปลกๆหน่อยนะครับ เข้าดูตรงไหนวะ ตรงนี้ เดี๋ยวผม เข้ามาตรงนี้นะ นี่นะ ถ้าเราเข้ามาตรงนี้มันจะกลายเป็นมีดในตำนานทันที อ่านทุกคนอ่านดูดีๆ อ่านไปตรงมีดนักล่าและดูใต้ล่างของคำว่านักล่า มันเขียนว่าในตำนาน คือมีดในตำนาน แต่ถ้าเราออกมาน่ะ มันจะเป็นมีดแบบมีดทั่วไปเลย เออ แบบมีดทั่วไปแบบไม่มีอะไรอะ ครับ ตรงนี้ก็เป็นมีดที่หายากมาก อันนี้คือบ้าละหำอะ ไปความนะ ก็หายากนะ แต่ผมชอบใช้งานมีดแห่งตำนานมากกว่านะครับ ก็แบบว่าไม่มีอะไรหรอก แค่มารีวิวมีดในตำนาน เดี๋ยวเราจะไปรีวิวมีดอื่นๆด้วยนะครับผม มาไปดูกันเลย ซึ่งมีดแรกนะที่ผมจะจะแนะนำเลยนะครับ ก็คือ มีดละอองไล่ระดับสีนะครับ ซึ่งมันหายากมากเลยเว้ย เนี่ย อ่า น่าจะการโจมตีน่าจะประมาณสอง สองร้อยนี่แหละ ผมก็แบบไม่รู้นะ ที่ที่รู้คือมันหายากมากเลยเว้ย แบบมันคือระดับสูงสุดอะ เป็นระดับของ ตำนานนะทุกคน ไม่ใช่มีด ไม่ใช่มีดตำนาน แต่เป็นมีดระดับสูงกว่าตำนานเยอะเลย โอ้ยตำนานเนี่ย ตำนานยังสู้ไม่ได้เลยเนี่ย ดู ดูแต่ละอย่าง อันนี้โคตรแบบโคตรพีกอะ โคตรเทพอะ และมีอย่างแรกเลยนะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะคือมีดแห่งความว่างเปล่าอันนี้นะครับ เป็นมีด skin มาตรฐานนะฮะ เป็น skin เริ่มต้นนะ ให้ทุกคนใช้มีดอันนี้เนี่ยไล่ฆ่าคนไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่ถนัดเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไล่เอามีดจ้วงคนไปเรื่อยๆนะ ถ้าจ้วงจนเก่งพอจนมีแบบทองเยอะแล้วเนี่ย เอามาซื้อของพวกนี้ได้นะ ต้องใช้แท่งทองแรกนะ อันนี้ผมแบบ เอาไปใส่เพื่อเพิ่มระเบิดหมดแล้วนะ ก็เลยไม่มีนะ มีดต่อมานะฮะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ คือมีดสีม่วงนะครับ เป็นมีดในตำนานเหมือนกันเลย เออ มีมีดในตำนานอยู่สองอันนะฮะ คือมีดหมอกควันสีม่วงนะครับ ซึ่ง damage ก็น่าจะประมาณ เดี๋ยวดูก่อน มันจะได้ไหม นี่ก็คืออยากรู้จริงๆ มันจะได้ปะ อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดลังก่อน เปิดลัง เปิดลัง ในลัง ขอเปิดลังหน่อย ไม่ได้อะไรเลย อะไรวะ อ๋อ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ทองมา ก็คือแบบมีมีดประมาณสองอันนะคะ ก็ระวังด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเสียทองเยอะ มีดต่อมานะคือมีดเสือนะครับ เป็นมีดที่คล้ายๆกับมีดนักล่านะ แต่ว่าลายจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้เป็นลายเสือนะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาไม่ตั้งชื่อว่าลายเสือ แต่เขาตั้งชื่อว่ามีดนักล่าแทน ซึ่งการจะได้ไอ้สองมีดนี้มาเนี่ยไม่ได้ยากครับผม แล้วมันก็ไม่ได้ง่ายด้วยนะ เออ มันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายมาด้วย คือเนี้ยมันต้องทนทุกข์ทรมานมากเลยกว่าจะได้มา ต้องเอามีดอะไล่จ้วงคนเป็นหมื่นๆคนเลยนะ เป็นร้อยๆคนเลยอะ เออกว่าจะได้มีดตำนานเล่มนี้มามันยากมากเลย ถ้าแบบไม่โชคดีจริงคือไม่ได้ทุกคน เนี่ยมีดตำนานผมมีอยู่เล่มนึงเนี่ย แล้วก็นะมีดหมอกควันสีม่วงนะ ต้องใช้แบบใช้กุญแจแรก ซึ่งตอนนี้เนี่ยกุญแจผมเหลือแค่ประมาณห้าสิบเจ็ดดอกแล้ว เพราะว่าเอาไปแบบสุ่มของหายาก โอ้โห เรียกได้เลยว่าการทำ quest เอาไม่อยู่ ครับ อันนี้คือมีดนะคะ พลังของผมประมาณสองร้อยนะครับ มีดในนี้เนี่ยพลังประมาณสองร้อย ส่วนนี้นะผม อะไรวะ เดี๋ยว เนี่ยพลังมีดของผมนะครับคือสองร้อยนะฮะ อันนี้ก็ประมาณลบเจ็ดไป โห มีแต่มีดในตำนานอันนี้ยังไงก็เยอะกว่าอยู่แล้ว เออ อันนี้ก็น่าจะเป็นของหายากเหมือนกันนะฮะ ไหนดูดิ เอ๊ะอันนี้ก็ลายนักล่าเหมือนกันนี่หว่า เนี่ยเป็นของในตำนานเลยเนี่ย โหแต่อันนี้คือหายากมาก ไม่เติมนี่คือไม่ได้นะทุกคน ผมไม่อยากเติมนะ แทบไม่มีจะกินอยู่แล้วจะเอาที่ไหนไปเติมเกมวะ เออ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงต้องมารีวิวมีดนะคะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเอกลักษณ์คือมีด ที่มีหลากหลายสีหลากหลายแบบ มีดอันต่อมานะที่ผมจะแนะนำเลยก็คือ มีด กิ้งก่านะเป็นมีดของกิ้งก่านะแต่ลายคล้ายกับกิ้งก่าแต่มีปลายดาบ หรือปลายมีดที่คมกริบเหมือนกับ มีดธรรมดาทั่วไปนะแต่สันที่เอาไว้จับเนี่ยมันจะเป็นลายกิ้งก่าและต่อมานะครับคือลายหิมะนะฮะ ที่ผมต้องอธิบายเลยเพราะว่าจะนอนแล้ว ลายหิมะนะครับด้ามจับเนี่ยจะเป็นแบบลายหิมะเลย นะ จะเหมือนเป็นแบบสีดำๆผสมกับ ขาวๆนะครับก็คือหิมะ นะส่วนสีดำๆน่าจะเป็นก้อนหินนะครับ ปลายดาบนะฮะ เอ้ยทำไมชอบพูดผิดวะปลายมีดเนี่ยผมจะแหลมคมมากนะ เหมือนกับมีดทั่วไปแหละ ซึ่งนี้ก็ไม่ได้ค้นพบยากนะมันเป็นของทั่วๆไปนะ อันต่อมานะผมเป็นลายฝนนะฮะ ก็แบบว่าด้ามจับเนี่ยไม่เหมือนฝนเท่าไหร่เลยนะครับ แต่เอกลักษณ์เนี่ยก็น่าจะเป็นตรง ที่จับอะแหละ นะครับที่คล้ายๆกับฝนแต่ก็ไม่ใช่ฝนนะฮะเขาทาสีมั่วๆเลย ส่วนปลายของมีดนะครับผมก็ คมกริบเหมือนกับมีดอื่นๆนั่นแหละ นะครับผม ซึ่งลายตรงที่ด้ามจับเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นกองทัพบกนะครับซึ่งอันนี้สามารถใช้ทองซื้อได้นะ แต่เนี่ยทองแพงมากเลย สองร้อยอ่ะ แล้วก็สองร้อยอันเนี้ย สามร้อยห้าทุกคน ซึ่งมันเยอะมาก อ่ะกองทัพบกนะครับผมก็ด้ามจับเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดนะว่าเป็นลายอะไรลายกองทัพบกนั่นเองครับเป็นลายของกองทัพในสนามรบนะครับ ก็เอกลักษณ์ก็คือ ปลายมีด ปลายมีดมันจะแหลมกว่าปกตินะฮะ ที่อื่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยแหลม เท่าไหร่นะแต่สำหรับมีดอันนี้มันจะแหลมคมมากๆเลย ซึ่งพลังการโจมตีของมันผมก็ไม่รู้เลยเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมาให้นะว่าพลังโจมตีเท่าไหร่ นะครับแต่ก็คงสู้มีดในตำนานนี้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามีดในตำนานนี้เนี่ยด้านจับเนี่ย เป็นลายสีแดงผสมดำนะฮะ แล้วก็มีตัวเอกลักษณ์ของมีดนะครับ คือตรงปลายมีดนะฮะ จะเป็นแบบคมกริบเหมือนกับเสือนะฮะ เหมือนเล็บเสือเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับผม เรารีวิวไปแล้วเนาะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือมีดความบ้าระห่ำนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็หายากเหมือนกันนะ ต้องเปิดหลังดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะคะ ก็คือไม่มีเลย แต่น่าจะเป็นด้านจับแหละ เพราะว่าเป็นสีส้มนะฮะ แสดงถึงความแบบ ความบ้าระห่ำนะฮะ อันนี้ก็หายากนะครับ ก็ต้องเปิดลังนะ เสียกุญแจไปเยอะเลย ครับ ปลายมีดก็คมเหมือนกับมีดอื่นๆนะฮะ แต่ว่าจะมีรอยแตกอยู่ เห็นปะเห็นปะ รอยแตกอ่ะ อันนี้ผมเป็นกองทัพเรือนะฮะ ก็หายากเหมือนกัน ครับ เอกลักษณ์เนี่ยก็คือที่ด้ามจับนะฮะ จะเป็นเหมือนกองทัพเรือ นะครับผม ในวันพีชนะฮะ แต่จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งมันจะเป็นมีดของกองทัพเรือนะครับ ผสมกองทัพบกไปนะครับ อ้าว หลุดเฉย นะซึ่ง ไอตัวมีดเนี่ยก็แบบมีรอยแตกเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนกับมีดอื่นๆนะ นี่คือนะฮะ อันต่อไปนะครับ คือมีดม่วงนะครับผมแนะนำมีดม่วงเลยนะ เพราะว่า มีดม่วงเนี่ย น่าจะพลังลบ ในการฟันประมาณสองร้อยหรือสามร้อย หรือไม่ก็ประมาณเจ็ดสิบนี่แหละ ผมก็ไม่รู้ว่าพูดพูดไปมั่วๆ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นพลังลบมาให้ ด้ามจับเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยคือสีชมพูผสมแดงนิดหน่อยนะ แดงเลือดเลย ส่วนก็มีรอยแตกเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มีดก็ธรรมดาธรรมดานะฮะ แต่ว่าเป็นด้านจับสีชมพูแสบตามากเลย อันนี้คือเส้นแดงนะฮะ มีเส้นแดงนะครับผม ซึ่งก็หาได้ในลังนะฮะ แต่ว่าแบบ <laughs> ก็แบบหาทั่วไปเนาะ แต่คือมันเสียกุญแจเยอะไง ผมก็เลยไม่ค่อยเปิดกาชาเท่าไหร่ ซึ่งตัวดาบ เอ้ย ตัวมีดเนี่ย ด้ามจับของมีดเนี่ย จะแบบ เหมือนเส้นเส้นแดงๆนะ แต่ว่าไม่มีเส้นแดงเลยสักเส้น มีเพียงแค่ อะไรสีน้ำตาลกับสีส้มผสมสีฟ้านะครับ ผมขอเรียกมันว่า มีดแห่งทะเลแล้วกัน ทะเลน้ำเค็มอ่ะ เออ ทะเลน้ำเค็มอ่ะ ทะเลสามสีอ่ะ เพราะว่ามันคล้ายๆกับทะเลทั้งสามสีมากๆนะครับ ส่วนเอกลักษณ์เนี่ยก็น่าจะเป็นที่ด้ามจับนะ ส่วนตัวมีดก็มีรอยแตกเหมือนเดิมนะ แล้วก็คมมากนะครับ อันสุดท้ายนะคือมีดทะเลทรายนะผมก็ ไม่ต้องถามนะว่ามีดทะเลทรายอ่ะมันเป็นยังไง ด้ามจับนะคะก็คล้ายๆกับทะเลทรายเลย ครับ น่าจะทำมาจากดินเผานะฮะ ไอ้ด้ามจับเนี่ย แล้วก็ตัวมีดนะฮะจะมีความคมนะฮะ แล้วก็มีรอยแตกอีกเช่นเคย ซึ่ง damage ก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครจะได้มีดพวกนี้มาเนี่ย ถ้าเป็นมีดแบบทั่วๆไปนะฮะ หรือมีดพวกนี้นะผม นี่นี่นี่ไอ้มีดพวกนี้นะ ก็แบบว่าหาได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เพราะไอ้มีดพวกนี้มันก็ไม่ได้หายากอะไรนะฮะ นี่ ไอ้มีดพวกนี้ก็ไม่ได้หายากอะไรมากนะครับ อันนี้เป็นของเริ่มต้นเนาะ ก็ไม่มีเอกลักษณ์อะไรเลย เป็น skin มาตรฐานเฉยๆ ส่วนในของพวกนี้นะฮะ แนะนำเนี่ยอย่าไปเอา อย่าไปเอาไอ้ของพวกนี้เลย มันเสียทั้งเพชร เอ้ย มันเสียทั้ง อันนี้เสียงกุญแจด้วย อันเนี้ยเสียทองนะฮะ อันเนี้ยเสียกุญแจเยอะโคตรๆอ่ะ มันจัดอยู่ในระดับหายากที่สุดนะฮะ ดังนั้นก็เลยใช้กุญแจประมาณสองร้อยหรือไม่ก็สามร้อยนี่แหละ หาแบบหูยพลิกแผ่นดินหาก็ไม่เจอ ต้องเปิดกาชาเท่านั้นนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปนี้แล้วกันเพราะว่าแค่มารีวิวมีดนะครับผม ก็ปิดกันไปด้วยน้องมีดนักล่านะฮะ น้องมีดนักล่าขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า เออแป๊บนึงแป๊บนึง